ว่ากันว่าหอกของจูล่งไม่ได้มีไว้แทงใครตายอย่างเดียว แต่เป็นอาวุธที่เทพประทานลงมา ตอนที่จูล่งเงื้อหอกขึ้นฟ้า ท้องฟ้าจะคำราม ราวกับมังกรกำลังตื่น เคยมีคนเห็น จูล่งใช้หอกฟาดใส่ภูเขา ภูเขาทั้งลูกก็แตกเป็นสิ่งเสียง ทหารคนหนึ่งกระซิบ จริงเหรอวะ เวอร์ไปปะ อีกคนตอบ เวอร์อะไร ข้าเคยเห็นกับตา ตอนนั้นมีทหารข้าศึกเป็นหมื่นๆ จูล่งคนเดียวถือหอกพุ่งเข้าไป ทะลวงทัพเหมือนไม่มีอะไรขวางกั้น พลังของหอกไม่ได้อยู่ที่ความคม แต่อยู่ที่พลังเวทที่สถิตอยู่ข้างใน ว่ากันว่าคนที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะใช้พลังของหอกได้อย่างเต็มที่ ถ้าคนไม่คู่ควรจับ มันจะหนักราวกับภูเขา จูล่งใช้หอกนี้สร้างตำนานมากมาย ชนะศึกนับครั้งไม่ถ้วน จนกลายเป็นเทพสงครามที่ใครๆก็หวาดกลัว สรุปแล้วหอกของจูล่งไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังและความกล้าหาญ ใครได้ยินชื่อก็ต้องเกรงขาม